เทคนิคง่ายๆนะครับถ้าท่านที่จะขุดโคกหนองนาก็คือถ้าดินจากในข้างล่างมันจะเป็นดินเหนียวนะครับมันจะไม่มีสารอาหาร ผมก็จะจ้างแมคโครต่างหากนะครับเอาหน้าดินก็เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งเช่นกันนะครับกิโลนึงเม็ดมันก็ขั้นต่ำก็ประมาณ200นะครับบำรุงร่างกายนะโดยเฉพาะท่านชายปลานิลปลาตะเพียนปลากดกุ้งฝอยหอยขมกุ้งก้ามกรามส่วนปลากินสัตว์พวกปลาดุกปลาช่อนจะเลี้ยงไปในนาข้าวก่อนพอเกี่ยวข้าวมาค่อยปล่อยลงมาให้ปลากินชืบมันตัวโตก่อนขอบบ่อก็จะปลูกหญ้าแฝกนะครับให้ต้นยางโตอีกสักหน่อยก็จะเอาเชื้อเห็ดมาลงนะครับจะได้เป็นป่าเห็ดของส่วนตัวของตัวเองเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของเราเองเก็บเห็ดก็มาที่นานะครับไม่ต้องไปเข้าป่าการวางผังก็ให้ศึกษาข้อมูลดีๆนะการปลูกพืชก็ไม่อยากให้ทำเชิงเดี่ยวนะอยากให้เป็นป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับก็คือไม้ใช้สอยไม้กินได้ไม้เศรษฐกิจแล้วก็การปลูกก็ปลูกเป็น5ระดับที่ผมได้บอกนะ
อื ม สวัสดีครับ อยู่กับผมยะองค์ทองเกษตรเซราะกราวกันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปชมโคกหนองนานะครับทำได้ไม่นานนะแต่วางแผนได้ดีมากสวนแห่งนี้นะครับอุดมสมบูรณ์มาก รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยครับ ผมไปเลย
สวัสดีครับผมวิทูรขุมเงินครับอยู่บ้านกู่กระสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแต่เดิมก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาตอนเด็กก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแต่ตอนนี้ก็ทำอาชีพรับราชการนะครับเป็นรองปลัดเทศบาลตำบลกู่กระสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดผมคิดว่าการทำโคกหนองนาหรือเกษตรผสมผสานมันจะเป็นทางรอดทำให้เรามีอยู่มีกินมีความสุขอย่างยั่งยืนพื้นที่ตรงนี้ก็ทั้งหมด4ไร่แบ่งเป็นโคก 30% เป็นที่นา 30% เป็นพื้นน้ำนะครับหรือว่าหนอง 30% แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัย 10% ครับก็ขุดเมื่อเดือนเมษายนปี 63 ถึงวันนี้ก็1ปี3เดือนพอดีครับ
เดี๋ยวให้ท่านรองช่วยพาชมหน่อยครับว่าท่านรองได้ลงพืชพันธุ์อะไรไว้บ้างเนาะ
ครับได้ทุเรียนนะครับทดลองปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทองผมจะปลูกเป็นต้นขี้นะครับให้มันอยู่ด้วยกันนี่ก็ปลูกได้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับเขาบอกว่าข้อดีก็คือว่ามันจะให้ผลผลิตเป็น3เท่านะครับรากมันก็จะสานกันทำให้มันแข็งแรงแล้วเจอลมเจอพายุอะไรจะได้ไม่ล้มง่ายประมาณนั้นแหละครับหวังว่าจะให้เป็นป่าเห็ดนะครับก็จะปลูกต้นยางนาระยะห่างประมาณ2x2 ในเบื้องต้นก็จะมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ยนะครับข้างในผมจะเป็นปลูกเป็นผักกูดนะครับข้างใน
โอ้นี่นะครับ
ผักกูดครับ
โอ
มันจะชอบความชุ่มชื้น
้
แล้วก็แถวในก็เป็นต้นตะเคียนทองครับเนี่ย
อืม
ต้นตะเคียนทองให้ต้นยางโตอีกสักหน่อยก็จะเอาเชื้อเห็ดมาลงนะครับจะได้เป็นป่าเห็ดของส่วนตัวของตัวเองเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของเราเองเก็บเห็ดก็มาที่นานะครับไม่ต้องไปเข้าป่าพยอมนี่ก็เป็นไม้ดอกเป็นอินทนินครับนี่อินทนินก็ต้นกระดนก็มีครับสมุนไพรครับสมอครับแล้วก็มีไม้พื้นบ้านครับต้นมั่งมีก็ใช้ไม้ครับก็จะดอกก็จะมีกลิ่นหอมภาษาอีสานก็เรียกว่าต้นสะมั่งแต่เบื้องต้นก็จะมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับอันนี้ก็เป็นกล้วยไข่กำแพงเพชรกล้วยมีประโยชน์หลายอย่างเนาะทั้งใบทั้งขายผลแล้วก็หน่อแล้วก็ขายเป็นหน่อพันธุ์ได้หน่อละ50
อื ม อ๋อ
บาท60 บาทก็ขายได้อย่างนี้ก็เป็นต้นมะฮอกกานีนะครับนี่ก็อายุปีหนึ่งโตเร็วมากแนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับถ้าท่านที่จะขุดโคกหนองนาก็คือถ้าดินจากในข้างล่างมันจะเป็นดินเหนียวนะครับมันจะไม่มีสารอาหารผมก็จะจ้างแมคโครต่างหากนะครับเอาหน้าดินลอกหน้าดินออกมากองไว้ก่อนแล้วก็พอขุดเสร็จก็เอาหน้าดินมาไว้ข้างบนเพราะว่าหน้าดินมันจะมี ซากพืชซากสัตว์ที่สะสมมาหลายปี ไม้ก็จะโตเร็วก็จะงามเร็ว ผมไม่รู้ว่าภาคกลางเรียกว่าอะไรแต่ว่าอีสานที่เรียกว่าสมเสี่ยวนะครับต้นไม้พื้นบ้านเอาผลมันมาใส่ต้มปลาต้มไก่นี่ครับรสชาติออกเปรี้ยวๆอร่อยครับนี่ก็เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับสั่งมาประมาณ20ต้นสั่งมาทางเน็ตนะครับก็หวังว่าจะถ้ามันมีหน่ออะไรเราก็สามารถจะขายหน่อพันธุ์ได้ขาแดงใหญ่บ้านเราตะไคร้เกษตรครับอันนี้ก็จะเป็น อะโวคาโดนะครับสายพันธุ์จากแม่ฮ่องสอนตอนแรกก็ซื้อลูกมากินแล้วก็เอาเม็ดมันมาเพาะครับไม้พื้นบ้านนี่ต้นดอกฝ้ายนะครับอนุรักษ์พันธุ์พืชพื้นบ้านให้เด็กๆคนที่ไม่เคยดูก็จะได้จำไปทำเสื้อผ้าฝ้ายฝรั่งหงเป่าสือนะครับก็จะมีต้นยางนาแซมปลูกสลับกันไปด้วยครับอีกนี่ต้นนี้ก็จะเป็นไอ้มะขามป้อมนะครับปลูกไว้10ต้นเนี่ยเหลือ6ต้นครับเนี่ย <laughs> ผมว่ามันก็วิตามินซีสูงแล้วก็หายากด้วยก็มีราคาด้วยนะน่าจะก่อให้เกิดรายได้ได้ในอนาคตมะม่วงก็จะเว้นกันไปครับประมาณ5เมตรมะกำนะครับ ต้นมะกำเพราะว่าผมชอบกินเอายอดมันไปลวกไปนึ่งใส่ปลานี่ครับภาษาอีสานก็จะเรียกว่าบักลำผมก็พืชก็ปลูกหลากหลายนะครับเน้นป่า5ระดับนะครับสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินกินหัวสูงก็พวกพยุงยางนาประดู่ป่ามะค่าโมงไม้กลางก็จะพวกต้นกล้วยอะไรนะเตี้ยก็จะเป็นพวกพริกมะเขือเลี่ยดินก็จะฟักทองกินหัวก็เช่นมันม่วงญี่ปุ่นพวกเผือกพวกมันปลูก5ระดับพามาดูหมามุ้ยอินเดียนะครับก็เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งเช่นกันนะครับกิโลนึงเม็ดมันก็ขั้นต่ำก็ประมาณ200นะครับบำรุงร่างกายนะโดยเฉพาะท่านชายปลูกง่ายด้วยเดี๋ยวไปตามรั้วขึ้นมาดูสิครับเลื้อยๆไปตามรั้วนะครับ เลื้อยตามรั้วเลยนะครับ อันนี้เป็นงิ้วบ้านอันนั้นมีหนามก็คืองิ้วผาครับเอานุ่นมาทำยัดหมอนยัดเสื่อส่วนงิ้วผาเขาจะเอาดอกไปทำน้ำยาเงี้ยวขนมจีนน้ำยาเงี้ยวครับถ้าเป็นงิ้วผาที่มีหนามก็นี่ก็เป็นต้นสักทองนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับไม้ตัวเร็วเหมือนกันนี่ก็อายุปีหนึ่งนะครับเนี่ยปลูกไว้เอาหน้าดินขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วก็สำคัญก็คือห่มฟางด้วยนะครับเห็นไหมพวกจะมีพวกพืชพวกสัตว์มาอยู่แล้วก็จะย่อยสลายฟางให้เป็นปุ๋ยอันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับถ้าจากปลูกให้เครือมันออกทางทิศไหนนะครับเวลาที่เราใช้เสียมสับออกจากเง่าเดิมเครือมันจะออกตรงตะข้ามถ้าเราอยากให้เครือออกทางถนนเรียงสวยงามแบบนี้ก็ต้องหันที่ด้านเป็นแผลไปอีกฝั่งหนึ่งกล้วยหอมทองนอกจากผลมันก็อร่อยนะครับเราขายหน่อพันธุ์ได้อีก50 บาท60 บาทก็ขายได้กล้วยเวลาที่ออกเครือเขาห้าม3อย่างนะครับก็1ห้ามขุดหน่อ2ห้ามตัดใบที่มันสมบูรณ์3ก็คือห้ามพรวนดินให้มันโดนรากของมันมันจะทำให้ลูกมันไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันจะดูดสารอาหารดูดน้ำได้ไม่เต็มที่เนาะ
โอ้โหวันนี้ได้เทคนิคเรื่องกล้วยๆเยอะเลยนะครับผม
ครับผม ครับผม อันนี้ก็เป็นอ้อยควันนะครับที่เขาจะมาเสียบไม้นะครับแล้วขายตามงานวัดนะครับมันจะมีสีขาวกับสีแดงนี่ก็จะเป็นไผ่เลี้ยงนะครับหน่อมันจะอ่อนๆถ้ามันอร่อยการปลูกนะครับก็จะปลูกต้นเอียงประมาณ 4-5 องศาข้อดีก็คือถ้าเราปลูกเอียงเวลาหน่อมันขึ้นมาก็จะขึ้นตามตาใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาตรงมันจะตั้งตัวได้เร็วกว่า
ครับ
เราปลูกตรงนะครับถ้าปลูกตรงกว่าหน่อมันจะค่อยๆโค้งขึ้นมาตั้งตรงต้องใช้เวลาแต่ถ้าเราปลูกเอียงหน่อมันก็จะขึ้นตามตาขึ้นมาได้เลยครับมะพร้าวแกง พ่อผมให้มาปลูกมี2ต้นมาขายทำกะทินะมีราคาม่วงงามมะนาวโหผมว่าผลมันก็สวยดีนี่ก็ต้นกระโดนครับก็จะมีกล้วยไปตลอดแนวนี่แหละครับหมากเม่านะครับที่เขาไปทำไวน์นะครับใบเตยครับพืชดอกก็ต้องมีนะครับโคกหนองนาไว้ล่อแมลงมาผสมเกสรไม้ผลของเราก็ต้องมีไม้ดอกด้วยในโคกหนองนาเรามีประโยชน์ทั้งหมดแต่ถ้าใกล้ๆแปลงผักต้องปลูกดาวเรืองเพื่อไล่แมลงแมลงมันก็จะไม่มาใกล้แปลงผักของเรา
อ๋อ โอ้โห
บ่อน้ำนะครับบ่อใหญ่ตรงนี้ก็ลึก6เมตรนะครับถึงหน้าแล้งก็จะลดไปไม่ถึง1เมตรมีน้ำตลอดปีนะครับไม่เคยแห้งปลานิลปลาตะเพียนปลากดกุ้งฝอยหอยขมกุ้งก้ามกรามส่วนปลากินสัตว์พวกปลาดุกปลาช่อนจะเลี้ยงไปในนาข้าวก่อนพอเกี่ยวข้าวมาค่อยปล่อยลงมาให้ปลากินทึบมันตัวโตก่อนขอบบ่อก็จะปลูกหญ้าแฝกนะครับกันดินพังด้วยช่วยปรับสภาพแวดล้อมให้สมบูรณ์นะครับแล้วก็ดูดซับสารเคมีด้วยนะครับแล้วก็จะมีตะไคร้3เดือนก็ตัดขายได้แล้วครับนี่เป็นหญ้าหวานอิสราเอลปลูกไว้ทำอาหารปลาไม้ยืนต้นนะครับพยุงประดู่ป่านี่ก็ปีนึงครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้ <laughs> ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ก็จะมีกล้วยหอมทองปลูกสลับเป็นพี่เลี้ยงไปครับนี่ต้นขี้เหล็กนะครับเป็นยาแก้ไข้ได้ก็ชอบกินขี้เหล็กนะครับก็เลยปลูกไว้นี่ก็เป็นไผ่กิมซุงนะครับหรือว่าไผ่ตรงหวานลืมแล้งเนาะตรงนี้2กอนะครับอายุปีหนึ่งกำลังงามเลยครับตอนนี้ก็สามารถจะปลูกเปนอนได้นะครับตรงนี้ต้นแดงผมจะให้เป็นพี่เลี้ยงของผักหวานป่านะครับนี่ผมปลูกผักหวานป่าไว้ใต้ต้นแดงกำลังงอกขึ้นมา <laughs> นี่ก็เป็นไผ่ซางนวลนะครับก็เป็นไผ่ใช้ลำได้นะครับหน่อมันก็จะหน่อใหญ่นะฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนครัวนะครับก็จะมีมะละกอครับฟักทองเนี่ยยอดหรือดอกมันก็กินได้ครับข้างในก็มีอีกครับมันมีหลายลูกลูกนี้
อืม ครับ
size big เลยครับเนี่ยก็เอาไปทำบวชฟักทอง2ลูกแล้วครับ ริมคลองไส้ไก่ผมก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับบนคันนาแล้วก็มีแก้วมังกรสีแดงตอนนี้ฝังเสาไว้ก่อนให้มันโตค่อยจะทำค้างข้างบนถ้าถัดไปจะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับเป็นนาข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะครับใช้วิธีการปักดำเอาก็ทำเองกินเองทำนาในโคกหนองนานี่รวมข้างหน้าด้วยครับประมาณ1 ไร่
อ๋อ ครับผม
หลังบ้านผมก็จะเป็นคลองไส้ไก่ล้อมรอบนะครับประโยชน์ก็คือกันไฟด้วยนะครับกันไฟลามทุ่งด้วยแล้วก็เราก็จะรู้สึกปลอดภัยด้วยใช่ไหมครับ
อืม ครับผม
ถ้ามีน้ำล้อมรอบบ้านเราบ้านเหมือนเป็นเกาะแล้วก็สระน้ำอยู่ทางทิศใต้ของบ้านเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนส่วนมากลมร้อนจะพัดจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็จะพัดน้ำเข้ามาที่บ้านเราทำให้บ้านเราเย็นทั้งวันอยากจะทำเกษตรหรืออยากจะทำโคกหนองนานะครับคืออย่างแรกก็ให้มีใจก่อนแล้วกันนะครับถ้าเรามีใจแล้วเราก็จะอยากจะหาข้อมูลแล้วก็เราจะอยากลงมือทำจริงๆให้ประสบความสำเร็จนะครับก็อย่างแรกก็คืออยากให้ศึกษาข้อมูลทั้งระบบก่อนนะครับเมื่อหลักการออกแบบพื้นที่แล้วก็ภูมิสังคมที่นาแปลงเราเป็นยังไงการวางผังก็ให้ศึกษาข้อมูลดีๆนะการปลูกพืชก็ไม่อยากให้ทำเชิงเดี่ยวนะอยากให้เป็นป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับก็คือไม้ใช้สอยไม้กินได้ไม้เศรษฐกิจแล้วก็การปลูกก็ปลูกเป็น5ระดับที่ผมได้บอกนะครับก็ในเบื้องต้นนี้เรายังไม่มีรายได้นะครับปี2ปีแรกนะครับเราก็จะได้อยู่ได้กินได้แบ่งปันได้ทำบุญทำทานพอปีต่อๆไปปี3ที่4ที่5เนี่ยยังไงเราก็กินไม่หมดอยู่แล้วนะเราก็ต้องได้ขายได้แบ่งปันได้ขายอยู่แล้วก็มีรายได้ขึ้นมา
โอ้โห โอ้โหท่านรองนี้ให้ข้อมูลได้สุดยอดมากเลยครับแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจที่อยากจะมาขอความรู้นะครับหรือมาเยี่ยมชมสวนเนี่ยครับท่านรองพอจะอนุญาตไหมครับผม
ยินดีนะครับถ้าอยากจะมาเยี่ยมชมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทร 095-191-7561 หรือทาง Facebook วิทูลขุมเงินภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube บ่าวทุ่งกุลาโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็อยากให้ โทรมาก่อนนะครับ เพราะว่าที่นาของผมจะอยู่ไกลจากหมู่บ้านประมาณ 6 กิโลนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าสวนไม่ได้แล้วจะไม่มีน้ำดื่มนะครับผม
คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณท่านรองมากนะครับ ที่มาแบ่งปันความรู้และก็ให้เยี่ยมชมโคกหนองนาสวยๆนะครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆ ที่ผมจะนำมาเสิร์ฟเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม